สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะทำการวิเคราะห์หุ้นที่มี volume เข้ามานะคะประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะวันนี้คัดเลือกหุ้น เอ ที พี สามสิบ มาทำการวิเคราะห์นะคะสำหรับ เอ ที พี สามสิบ เนี่ยนะคะก็เป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับรถโดยสารรับส่งพนักงานนะคะจากจุดที่พักอาศัยไปยังโรงงานนะคะในเขต นิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออกนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนนั้นนะคะบริษัทนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ เข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ หก ปีนะคะ ราคาพาอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ ส่วน พี อี อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดสาม เท่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ เท่านะคะ อันนี้ก็ค่อนไปทางแพงนะคะ ออกแนวหุ้นเติบโตนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้นะคะก็มีข่าวเกี่ยวกับการได้งานใหม่นะคะ เกี่ยวกับการ ทำสัญญานะคะกับบริษัทอรุณพัฒน์นะคะ ซึ่งมีสัญญาอยู่ที่ สี่สิบสี่ เดือนนะคะ เหมือนกับว่าจะให้เริ่มเดินรถได้ประมาณเดือนตุลาคมนะคะ อันนี้ก็ลองคลิกไปอ่านข่าวเพิ่มเติมดูนะคะ เดี๋ยวมาดูทางด้านกราฟเทคนิคกันเลยนะคะ กราฟเทคนิคเนี่ย เอ ที พี สามสิบ เนี่ยนะคะ ให้มาดูที่เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนเลยนะคะ เกิดสัญญาณการกลับตัวแล้วนะคะ ตัดขึ้นไปแล้วนะคะเกิดสัญญาณการกลับตัวตรงนี้นะคะ จุดสีเขียวเนี่ยนะคะ ก็ประมาณสักประมาณแท่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวนะคะ ประกอบกับมี volume เข้ามาวันนี้ volume แท่งใหญ่เลยนะคะ สามสิบ กันยายน นะคะ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ตัดก็จะเห็นว่าภูเขาก็จะพลิกกลับมาอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนแนวรับนะคะ แนวรับของ เอ ที พี สามสิบ นะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นแนวรับนะคะ ก็ตรงนี้ ส่วนแนวต้านนะคะ แนวต้าน ก็จะเป็นไฮนี้เลยนะคะ สำหรับวันที่ สามสิบเนี่ยวันนี้ไปทดสอบไฮใหม่รอบ ห้าสิบสอง วีคเรียบร้อยแล้วนะคะ ทดสอบไฮที่ หนึ่งบาทหกสิบห้า สตางค์ เพราะเพราะฉะนั้นแนวต้านแรกเนี่ยนะคะ ก็จะให้ไว้ที่ หนึ่งบาทหกสิบห้า สตางค์เลยนะคะ ส่วนแนวต้านที่สองเนี่ย เดี๋ยวไปดูที่ Time Frame Month นะคะ แนวต้านที่สองนะคะก็จะอยู่โซนนี้นะคะโซน ประมาณหนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่นะคะเป็นแนวต้านที่สองนะคะ บาทหกสิบห้าแล้วก็มาบาทเจ็ดสิบสี่ผ่านบาทเจ็ดสิบสี่ได้นะคะแนวต้านต่อไปก็จะเป็นบาทเก้าสิบแปดแล้วก็สองบาท แล้วก็ สองบาท สิบหก สองบาทสิบแปดนะคะเป็นไฮตามลำดับนะคะ ถ้าเรามาดูกราฟเนี่ย กราฟมันเนี่ยนะคะกราฟมันเนี่ยเขาเกิดสัญญาณการกลับตัวตั้งแต่ ตรงนี้แล้วนะคะจะเห็นว่า ภาพระยะยาวเนี่ยก็คือเป็น สัญญาณการกลับตัวเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตั้งแต่ เดือนสิบเอ็ดแล้วนะคะก็ขึ้นมาตลอดเลย สิบเอ็ดพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาจนถึงกันยาเนี่ยเขาก็พยายามเป็นขาขึ้นนะคะเป็นการยก ยกโลขึ้นไปอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ค่ะก็เป็นสัญญาณทางเทคนิคที่มี volume เข้ามาของ เอ ที พี สามสิบ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการวิเคราะห์หุ้น เอ ที พี สามสิบ ตัวเดียวนะคะ นักลงทุนท่าน ที่เข้ามาใหม่นะคะก็สามารถติดตามการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคแบบละเอียดได้นะคะโดยการ ดูคลิปย้อนหลังนะคะก็จะมีการสอนดูกราฟทางเทคนิคแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องตีเส้นเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ